ตัวนี้จะเป็นตัวไฟแสดงสถานะฝุ่นที่อยู่ในห้องเรานะคะ ถ้าสีน้ำเงินก็คือห้องเราสะอาด
อืม
แต่ถ้าฝุ่นเยอะมันก็จะขึ้นส้มหรือว่าแดงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิด UV
ค่ะ
UV อะค่ะคุณผู้ชายจะเปิดก็ได้หรือว่าไม่เปิดก็ได้ แต่ที่จริงแล้วตัว
ได้ค่ะ
UV อะค่ะมันไม่ส่งผลอะไรกับตัวเรา
อืม
เพราะตัว UV อะค่ะมันจะอยู่ในกล่องที่อยู่ด้านใน แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ปิดอีกชั้นหนึ่งลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นอันตรายต่อตัว
ครับ ได้ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าคุณชายจะปิดก็กดตัวนี้แต่ถ้าเวลาเรากดเปิดใช่ไหมคะ
ครับผม
มันจะขึ้นสัญลักษณ์นี้ อันนี้ค่ะจะเป็นตัวเลขของค่าฝุ่นที่อยู่ในห้องเรา
อ๋อ ครับผม
เขาจะบอกเป็นไมโครกรัม
อืม
ถ้าฝุ่นเยอะมันก็จะวิ่งขึ้น
อืม
แต่อันนี้ก็คือฝุ่นมันไม่มี มันก็จะอยู่ประมาณนี้
อืม
ถ้าตัวนี้ค่ะจะเป็น night mode ถ้า night mode อะค่ะไฟจะดับ อย่างสมมติว่าคุณผู้ชายไปไว้ในห้องนอน
อืมเครื่องเปิดอยู่
ใช่ค่ะ เครื่องจะเปิดอยู่ แต่แค่ว่ามันจะไม่มีแสงตรงที่ว่ามันขึ้นบอกสถานะของฝุ่นเราที่เป็นสีอะค่ะ
อืม
อย่างสมมติว่าคุณผู้ชายไปไว้ในห้องนอน
ค่ะ
แสงมันก็จะไม่รบกวนเราใช่ค่ะ
อืมจะได้ไม่เอียงตาอืม
อันนี้ปิดไว้ ส่วนตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัวความแรงของลม
อ่าฮะ
อันนี้แรงสุด
ค่ะ
นะคะ
โอเค
อันนี้ก็จะแรงสุด แต่ถ้าอันนี้ก็เบาสุด
ค่ะ
แต่อย่างสมมติว่าคุณผู้ชายเอาไปใช้ในห้องครั้งแรกใช่ไหมคะ แนะนำให้เปิดความแรงอะค่ะแรงสุด พอห้องเราสะอาดอะค่ะแล้วก็ค่อยปรับเป็นโหมดเบอร์ 1 ก็ได้
อืม เก็บพยาอืม
หรือว่าจะเปิดเป็น auto mode ก็ได้
เป็นออ โต้
ถ้า auto เราก็กดตรงนี้
อืมเขาก็จะฟอกของเขาเองตามตามฝุ่นของเขา
ใช่ค่ะเขาจะฟอกให้เราอัตโนมัติ ถ้าฝุ่นเยอะเขาก็ปรับแรงดูดเพิ่มขึ้น ฝุ่นน้อยเขาก็ปรับแรงดูดลดลง
ได้ค่ะ
ถ้าตัวเนี้ยค่ะจะเป็นตั้งเวลาปิดนะคะ
อ๋อ
สูงสุดจะอยู่ที่ 12 ชั่วโมงขึ้นอยู่ว่าคุณผู้ชายจะให้เขาปิดกี่ชั่วโมง
อืม ได้ค่ะ
อันนี้คือไม่ได้ตั้ง
โอเค
อันนี้ปิด UV
ได้ เรียบ
อันนี้ปิดเครื่อง ถ้าฟิลเตอร์หมดอายุมันจะขึ้นบอกตรงนี้นะคะคุณผู้ชายก็ค่อยซื้อเปลี่ยน
อ๋อ อืมอืมโอเคได้ค่ะอืมสะดวกขึ้นเยอะเลย